สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดนักเดินป่าหลอนถ่ายรูปหมู่ที่ระลึกกลับมาซูมดูขนลุกก่อนชาวเน็ตช่วยเฉลยเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดหลอนเมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งได้แชร์ภาพชวนหลอนผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวจนกลายเป็นประเด็นถกเถียงดุเดือดบนโลกออนไลน์โดยภาพถ่ายเผยให้เห็นกลุ่มนักเดินทางปีนเขากลุ่มหนึ่งกำลังรวมกันถ่ายรูปหมู่เป็นที่ระลึกอยู่กลางป่าแต่ปรากฏว่าเมื่อลองซูมดูดีๆกลับพบความผิดปกติบางอย่างที่ทำให้รู้สึกขนลุกไม่น้อยโดยรายงานเผยว่าจากภาพดังกล่าวแสดงให้เห็นว่ามีสมาชิกนักเดินป่าอยู่ในภาพจำนวนสิบห้าคนทั้งหมดโพสท่าถ่ายรูปยิ้มแย้มมีความสุขตามปกติทว่าเมื่อสังเกตดูหญิงรายหนึ่งที่สวมใส่เสื้อสีชมพูที่ยืนอยู่ทางขวาสุดของภาพก็ต้องสะดุ้งขยี้ตามองถึงหลายครั้งเพราะมีมือลึกลับโผล่มาอยู่ที่บริเวณเอวด้านล่างทั้งๆที่มือของเธอกำลังโพสท่ายกนิ้วโป้งอยู่ทั้งนี้ภายหลังจากภาพปริศนาชวนหลอนดังกล่าวถูกแชร์ออกไปชาวโซเชียลมีเดียก็ได้รับความสนใจและสร้างความประหลาดใจให้กับผู้คนเป็นจำนวนมากชาวเน็ตต่างพากันเข้าไปแสดงความคิดเห็นโดยเชื่อว่าเป็นเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติกล่าวทำนองว่ามันน่าขนลุกมากจริงๆบรรยากาศโดยรอบก็ดูวังเวงด้วยและดูเหมือนว่ามีมวลพลังงานบางอย่างอยู่ด้วยกับพวกเขาที่นั่นอย่างไรก็ตามมีผู้ใช้โซเชียลที่รู้เรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพพยายามเข้ามาวิเคราะห์หาคำตอบโดยอธิบายว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าระหว่างการถ่ายภาพโหมดพาโนรามาถูกเปิดใช้ขึ้นหญิงในเสื้อสีชมพูขยับท่าทางในช่วงเวลานั้นทำให้ทั้งสองท่ามารวมอยู่ในภาพเดียวนั้นหมายความว่ามือนั้นเป็นของเธอไม่ใช่ของใครเช่นเดียวกับผู้ชายที่นั่งยองๆตรงกลางข้างหน้าเมื่อสังเกตดูที่ศีรษะของเขาจะเห็นว่าดูผิดรูปแปลกๆเช่นเดียวกันจึงเป็นไปได้มากว่าน่าจะเกิดขึ้นเพราะโหมดภาพถ่ายพาโนรามานั่นเองขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline ดอท คอม ขอบคุณค่ะ